ทำปลาค่ะ ปลาตะเพียนนะคะ นี่เยอะเลยค่ะ พี่เขาเอามาขายนะคะ เลยซื้อเอาไว้ทำกับข้าวกินค่ะ อันนี้เอามาบั่งให้ก้างมันขาดนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน วันนี้ทำอะไรกัน นี่บั่งให้มันทีๆแบบนี้ค่ะ ตัดก้างมันนะคะ นานนะคะเนี่ย 2 กิโลค่ะ ซื้อไว้ 2 กิโล แล้วก็แถมมาสองตัว แล้วก็มีตัวเล็กๆอีก 2 กิโลนะคะ เรียกว่าทำกันนานๆเลยค่ะ นี่ นี่ ตัวนี้เล็กน้อยค่ะ เมื่อกี้ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็เลยไปเดินออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะ ระหว่างรอปลา แล้ววันนี้ก็ไปซื้อมะขามเปียกมาอีก 3 กิโล ใส่ตู้เย็นไว้ เอาไว้แกงส้ม เอาไว้ต้มส้ม ทำไปแบบนี้นะคะ ขออนุญาตเหยียดนะคะ <laughs> ที่มันแคบค่ะ คิดถึงทุกคนจังเลยอะค่ะ หายไปนานนะคะ ไม่ได้หายไปเที่ยวค่ะ หายไปป่วย <laughs> ช่วงที่ป่วยนี่ก็จะไม่เอาอะไรเลยอะค่ะ จะตายอย่างเดียวอะ เอ้ย จะตุยอย่างเดียว ปึ้มปืม นี่ ตอนนี้ดีขึ้นมาแล้วค่ะ กำลัง บางช่วงมันก็เหมือนว่ามันจะกลับมาอีกนะคะ ถ้ามันมีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจ อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะกลับมา เราก็พยายามฝืนมันไว้ค่ะ รู้ตัวว่ามันจะไม่ค่อยดีก็ต้องรีบเปลี่ยนความคิด รีบทำอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราป่วยอ่ะ มันไม่ได้แค่เราไงคะ พี่น้องลูกหลานทุกคนก็เดือดร้อนไปหมดนะคะ ทุกคนก็ต้องมาดูแล มาคอยเฝ้าระวังเรานะคะ การไม่ป่วยดีที่สุดนะคะ เพราะสุขภาพจิตแย่ ร่างกายก็แย่ตามไปด้วยค่ะ ทุกคนทำเหมือนป้ากำไลไหมคะ เวลาได้ปลาตะเพียนมาจะต้องมาบั้งให้มันละเอียดละเอียดแบบนี้ค่ะ ใครมีประสบการณ์มีเรื่องเล่าอะไรมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ แชร์กันค่ะ <laughs> อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ ดีเชียวค่ะ ตัวเล็กๆมันก็ไม่ค่อยจะมีเนื้อเนาะ ตัวนี้ใหญ่ดี ไม่เหมียวหอมปลาแล้ว ดิบกินไม่ได้ ดิบกินไม่ได้เด้อ ตอนนี้พอมีเวลา ไม่ใช่ว่าพอมีเวลา พอมีกระจิตกระใจ ก็ เข้ามาดูตามช่อง YouTube บ้างค่ะ เมื่อวานไปฟัง ยายหนู ยายหนูที่ว่ามีแฟนฝรั่งอะนะคะ แล้วตอนนี้กลับมาอยู่เมืองไทยอะดูได้คลิปหนึ่ง คลิปสองคลิปนี่แหละค่ะ มีเพื่อนๆหลายคนเลยค่ะ ที่ทำช่องที่เมื่อก่อนตามดูเขาอยู่อะแล้วพอไม่สบายมันก็ไม่อยากดูอะไรค่ะ เดี๋ยว มีเวลาจะกลับไปตามไปดูเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็ไปกันถึงไหนทำอะไรกันแล้ว แต่ที่แน่ๆยายหนูอะ สวยขึ้น สวยจริงๆด้วยค่ะ สวยกว่าตอนที่ดูเมื่อสัก ปี 2 ปีที่แล้วเยอะเลยค่ะ ยายหนูที่มีแฟนที่ว่าชื่อลุงชักอะ ไม่รู้มีเพื่อนๆเคยดูไหมคะ แต่มีอีกหลายคนเลยค่ะ เมื่อก่อน ที่ได้ดู ตอนนี้จำไม่ได้ค่ะ ความทรงจำหายไปเยอะ จำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ แม้แต่ของในบ้านในอะไรเนี่ย จำไม่ได้ เรื่องราวต่างๆเนี่ยลืมไปเยอะเลยค่ะ แต่มันก็ดีนะคะ ที่เรา จะลืมเรื่องที่มันไม่ดีไม่ดีกับเราเนาะ จำไว้ก็ไม่ได้ประโยชน์ อะไรลืมได้ก็ลืม ทุกคนจำลุงบ๊อบได้ไหมอ่ะ ลุงบ๊อบจากไปหลายปีแล้วนะคะ คนจำลุงบ๊อบได้เปล่า น่าสงสารแกค่ะ ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ว่าความสงสารนั่นแหละทำให้เราเก็บไว้ข้างใน รู้สึกชีวิตมันเศร้า พอเราได้เจอคนที่เขา ดูแลเรา หรือเป็นผู้ให้เราบ้าง เพราะปกติเราเป็นแต่ผู้ให้คนอื่น เราได้แต่ดูแลคนอื่นเนาะ เราไม่เคยเป็นผู้รับ พอเรามาเจอคนที่ เขาอยากจะให้ เขาอยากจะดูแลเนี่ย มันก็รู้สึกดีเนาะ แต่ระยะเวลามันสั้นไง แป๊บเดียวเอง ลุงก็ตายไปซะ มันเลยทำให้รู้สึก โอ๊ย ทำไมเราไม่โชคดีเลย ทำไม เราไม่ได้รับ เราไม่มีใคร <laughs> ที่จะ ดูแลเราบ้าง อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ให้เราแต่เป็นผู้ดูแล เป็นแต่ผู้ให้ ตลอดทั้งชีวิตเนี่ย มันเป็นความเศร้าที่มันสะสมอยู่ข้างในนะคะ พอเราได้มาเจอลุงบ๊อบช่วงนั้นเนี่ยนะคะ มันก็รู้สึกมีความสุขแบบ ใช่เราจริงๆแล้วว่าที่ว่าจะมีคนช่วยดูแล ไม่ได้ดูแลอะไรทั้งหมดหรอกนะคะ นิดนึงส่วนหนึ่งมันก็ดีต่อใจค่ะ ดีกว่าที่ว่า เราไม่เคยได้รับ การดูแลแบบนี้เลย ทั้งชีวิตอะ คนเราเกิดมา50 ปีอะ ไม่เคยได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้รับมันเลยรู้สึก อบอุ่นใจ แต่ความสุขมันอยู่ได้ไม่นานนะคะ แป๊บเดียวเองลุงบ๊อบก็ตาย เราก็เลย กลับไปสภาพ จิตใจเราก็เศร้าดิ่ง เนาะ หลายๆอย่างค่ะมันสะสม สะสมเข้ามาในชีวิตเราทำให้เรารู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจ หรืออะไรไปอะโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวนะคะ เราคิดว่าเราไหวเราไม่เป็นไรหรอกเราเข้าใจ จริงๆแล้ว มันเป็นความเศร้าที่มันซ่อนอยู่ภายในค่ะ ตอนนี้ก็กำลังพยายาม ไปต่อให้ได้นะคะ อยู่ใช้ชีวิต ไปต่อให้ได้ ต้นก็คงอีกไม่นานแล้วล่ะค่ะ ปีนี้ก็55จะ56อยู่แล้ว มันจะอยู่อีกไม่กี่ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องแยกย้ายกันไปแล้วเนาะ นะกำลังพยายามคิดว่าช่วงระยะเวลาที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย พยายามมีความสุขให้ได้ ความสุขไม่ต้องมากมายค่ะ ตามสมควรนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าป่วยซะจนใช้ชีวิตไม่ได้ แล้วญาติพี่น้องก็ลำบากต้องมาเฝ้ามาดูแลเงี้ยค่ะ ตอนนี้ต้องการแค่ประคองตัวเองให้ได้ อย่าเป็นภาระของใคร พยายามแค่ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขตามอัตภาพตามสมควรค่ะ ปลาตัวใหญ่เสร็จแล้วนะคะ ไป ปลาตัวใหญ่ กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ตัว 12 ตัว 140 140 ตัว 10 กว่าบาทจ้ะ จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันไปนะคะ อ้าว อันนี้กระซูบ ไม่ใช่ตะเพียน ตัวเล็กแบบนี้ก็มีค่ะ ตัวใหญ่แบบนี้ก็มี ปนๆ กันไปค่ะ เดี๋ยวหั่นมาแบบนี้ เดี๋ยวเอาไปล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวใส่กล่องไปนะคะ ปึ๊บ อันนี้เป็นปลาตัวเล็กมั้งค่ะ ปลาสร้อย ปลาขี้ขม ปนกัน นี่อีก 2 กิโลค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ตัดก้าง เวลากินมันจะได้ไม่ติดคอ ปลาตัวเล็กๆ นี่เดี๋ยวเอาไว้เคล้าเกลือทอดนะคะ ทอดกรอบๆ ใส่ก้างกรอบเลยอะค่ะ บั่งก่อนนะคะ บั่งให้ละเอียดละเอียด โอ้ย แล้วเมื่อไรจะเสร็จเนี่ย เยอะด้วย ไม่เหมือนตัวใหญ่นะคะ นี่ปลาขี้ขมค่ะ บั่งเหมือนกัน ไม่ทอด ส่วนปลาตะเพียนน่ะ เอามาต้มส้มได้ แกงส้มได้นะคะ ไม่ก็ทอดราดพริกได้ ไอ้เล็กๆ นี่ โอ้ย ว่าไปน้ำลายไหล ตัวเล็กๆ นี่เดี๋ยวทอดกรอบจิ้มน้ำพริกค่ะ กินกับน้ำพริก เหมือนกันค่ะ ปลาขี้ขม ปลาอะไรก็หั่นหมด ถ้าบังเอิญใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอยู่เพื่อนกันก่อนนะคะ ตกใจ มืดแล้วด้วย นั่งอยู่หน้าบ้านค่ะ พอดีปลาแม่ค้าก็เพิ่งกลับจากตลาดนัด มืดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไร แถวนี้หาปลาทะเลสดๆกินยากค่ะ กินปลาจืดมั่งนะคะ เมื่อกี้เดินไปถามหลานมาหลานเขาไปวิ่งงานที่บุรีรัมย์ถามเป็นไงมั่งเขาบอกโอ้โหสนุกมาก ว่าคนอีสานน่ารักน่ารัก งานก็จัดแบบดีมากอะสนุกมาก เดี๋ยวเดือนมีนานี่เขาจะไปที่โคราชอีกนะคะ งานวิ่ง แบบดีดีอ่ะ การบริหารการจัดการดีมากอ่ะแล้วเขาซื้อแคบหมู มาถุงหนึ่ง50 บาทอ่ะบันเริ่มเลยตลาดอะไรก็ไม่รู้ เสียดายอ่ะ ถ้าเขาขอเบอร์แม่ค้าไว้เนาะแล้วก็ซื้อแล้วให้ก็ส่งไปรษณีย์มาให้อะไรเงี้ยอร่อยด้วยถูกด้วย แถวระยองนี่แพงมาก อะไรนี่จับไม่ได้เลยอ่ะ แทบจะ หลักร้อยไปหมดแล้ว แบบ ค่าครองชีพสูงมากๆอ่ะ เขาว่าระยองมันเมืองคนรวยมันไม่ได้รวยทุกคนนี่ฮะ อย่างป้ากำไลเนี่ย ก็จนเนาะ แต่ค่าครองชีพมันแพงแพง อุตสาหกรรมเยอะแยะไปหมด มันเป็นเมืองอุตสาหกรรม แต่เราอ่ะเราชาวบ้านเนี่ยนะ เราแก่แล้วด้วยไม่ได้ไปเข้าสู่ระบบโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ไม่มีที่ดินที่จะปลูกผักที่จะเลี้ยงสัตว์ อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เราอะค่อนข้างใช้ชีวิต ยาก ลำบากนิดนึงนะคะต้องระมัดระวังอะค่ะ ทำอะไรนี่ระมัดระวังมากค่ะเรื่องค่าใช้จ่ายนี่ ถ้าจะไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยน้องสาวพาไปไปกินไปเที่ยวงั้นน่ะไปค่ะถ้าไปเองไม่ค่อยไปอะค่ะเพราะว่า มัน เราเรียกว่ารายได้น้อยนะคะรายได้น้อยไปใช้เยอะมันก็ไม่พอดีตัว เนี่ยซื้อปลามาแบบเนี้ยเนี่ย2 กิโล120 บาทโลละ60นะคะ120 บาททำกินได้ตั้งหลายมื้อค่ะ แล้วก็ กินให้มันง่ายนะคะ ให้มันเหมาะสมกับฐานะเนาะ เนี่ยคำว่าพอเพียงที่ในหลวงบอกไว้คือทำอะไรก็ได้ที่มันเหมาะสมกับฐานะตัวเองเนาะ รายได้น้อยฐานะไม่ดีแต่ถ้าใช้ชีวิตที่มัน เหมือนคนที่เขามีรายได้สูงมันก็เดือดร้อนตัวเองนะคะ แต่อีกหน่อยก็จะไปเดือดร้อนเพื่อนบ้านเพราะเราคงจะต้องวิ่งไปยืมเงินเขามากินมาใช้เงี้ย <coughs> ไม่เอาอะค่ะแบบนั้นพยายามใช้ชีวิตให้มัน พอดีตัวนะคะสมเหตุสมผลเนาะ แต่มันไม่หรูหรานะคะไม่มีหน้ามีตา ไม่มีเปลือกไม่มียศมีตำแหน่งที่คนเขาชอบกันนะคะ ก็อยู่อย่างคนธรรมดาอย่างเรานี่แหละค่ะ <laughs> ทำมาหากิน สุจริตนะคะแล้วก็ ไม่มีหนี้สิน เนาะ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ พอประมาณ รู้เหตุรู้ผล รู้ตนรู้ประมาณรู้กาลเวลาเนาะค่ะ มันจะได้ ประคับประคองชีวิตให้อยู่ได้ไปอีกไม่กี่ปีก็จะไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้วค่ะอายุประมาณขนาดนี้แล้ว อีกไม่นานแล้วค่ะ เขาบอกว่าถ้าอายุโดยเฉลี่ย <coughs> คนไทยมีอายุ72ปี นี่ก็ โอ้ยเหลืออีก10 กว่าปีก็จะตุ้ยแล้วค่ะ ตุ้ยแล้ว ไม่นานเลยค่ะ แป๊บเดียว ประคับประคองไว้อย่าสร้างหนี้สร้างสินเอาไว้ให้ลูกหลานต้องลำบากนะคะ คือลำบากมาทั้งชีวิตแล้วไง ถ้าไม่รู้จัก ใช่สิ่งที่ผ่านมาเป็นบทเรียนก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะคะ ประคับประคองไปค่ะ ทำถูกตัวเลยนะคะบางแบบเนี้ยถูกตัวเลยค่ะ ยืยเว้ย อะไรเนี่ยอุ้ย ปลายกัด มันมีขีบแข็ง ถิ่มเจ็บด้วย ถิ่มไหมเนี่ย เดี๋ยวเถอะ เพื่อนๆพี่ๆได้อะไรกินกันคะ เย็นนี่กำไลทำยำ เอ้ย ไม่ใช่ยำ ผัดวุ้นเส้นค่ะ ผัดวุ้นเส้นกับผักใส่ไข่ สองลูก แล้วก็ผัดวุ้นเส้นแล้วก็ ต้มยำค่ะต้มยำไก่ ไม่มีเห็ดไม่มีมะเขือเทศ <laughs> ไม่มีอะไรทำไฟบนเลยค่ะ เพราะไม่ค่อยชอบออกไปตลาดนัดนะคะ ที่บ้านก็ ไม่มีที่ปลูกอะไรนะคะ ก็เลย มีอะไรก็ใส่แค่นั้นเนาะ ทำกินอยู่ง่ายๆไปค่ะ โอเคค่ะ รบกวนพี่ๆมาตั้งนานแล้วไหนมาดูนะ แล้วนะคะ <laughs> วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนูหาที่ปิดก่อน